Vårrengjøring i hagen må gjøres hvert år.
Bæ bæ lille venn.
อืมแบ๊แบ๊ลืมแล้วแล้ว
Put the part in.
สวัสดีจ้ามาพบมาพอกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้เบิ่งมื้อนี้แม่เอ็มม่าสิพาไป ไปหาหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องอันเด้ <laughs> เว้าหยอกจ้ะบ่ได้มาหาหน่อไม้เด้อหน่อไม้อันนี้อยู่นอร์เวย์ซื้อสำหรับมามาปลูกโชว์ซื่อๆอ่ามีหน่อหลายอยู่ได้พี่น้องของงานยายน้อยแต่ว่าบ่รู้กินได้บ่พอพวกแม่เอ็มม่าก็บ่พากันกล้ากินเนาะมื้อนี้ก็คืออากาศดีดีพี่น้องเอ้ยติด อ่าอากาศแปดองศา แดดดีแดดคักแต่ว่าก็หนาวหน่อยนึงเพราะอย่างเพราะมันล้มน้อยนึงนั่นล่ะมื้อนี้มันเป็นหน้าช่วงอ่าหน้าใบไม้ผลิเริ่มเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องแม่เอ็มม่าก็จะได้ทำความสะอาดสวนได้บัดนี้เออทำความสะอาดสวนของต้นไม้ดอกไม้อย่างที่มันตายปีกายนี่ใช่ไหมพวกต้นหญ้าต้นเออต้นพักต้นอย่างของเฮาที่มันของปีกายนี่แม่เอ็มม่าก็จะมาเฮ็ดแล้วก็เสี่ยวออกนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าแม่เอ็มม่าก็เพาะกะก้าไว้ในบ้านอยู่ใช่ไหมเดือนหน้านี่เดือนหน้าเมษานี่บางผักบางชนิดนี่ก็เริ่มเอาออกมาปลูกข้างนอกได้แล้วดอกไม้คือกันแต่ว่าบางชนิดมันทนหนาวบ้านได้ได้ก็คืออยู่ในบ้านซะก่อนแม่เอ็มม่าก็ไว้ในบ้านซะก่อนนั่นสิแม่ พี่น้องดอกไม้อันนี้มันจะมาช่วงอัน ฤดูใบไม้ผลินี่แหละงามงามแม่อาม่าปลูกเสียมันขึ้นมาทุกปี หน้าหนาวมันก็ตายลงไปกับหิมะพี่น้องหนาวห้อนมันก็ขึ้นมาเอง ไม่ต้องเสียเงินซื้อหลายเทือนี่แหละพวกต้นไม้สิเลยแม่อาม่าจะออกพวกดอกไม้ต้นดอกไม้เก่าของปีกายนี่ นี่ก็เสียวออกคือกันนี่ อันนี้ก็ได้พุ่นแมนเบิดน้ำมันก็ได้ อันนี้ก็ แม่อาม่าเอามาแต่เมืองไทยเด้อนี่เสียมเสียมกับจอบนี่เอามาแต่เมืองไทยแต่ว่าเอามาใส่ด้ามอยู่พี่ อันนี้ก็ขั้นล่างท่านกับซีเฮ็ดอยู่ดอกมือนี่ขั้นบอท่านกับอีกผู้แหละสองสามมือจังว่ากันไหม ผุ่นแมนเบิดทั้งผุ่นก็สิทำความสะอาดเบิดนี่อันนี้ต้นแอปเปิลซื้อมาปีกายบ่ทันได้ปลูกอยู่พอดีหิมะมาก่อน อ่าก็เลยบ่ได้ปลูก อ่ามองนี้ปลูกสำหรับปลูกอันพักแม่เอมม่านี่เห็นบ่ ก็สิได้เอาออกจากซุ้มนี้ อันนี้กาสะระแหน่เห็นบ่มันขึ้นเริ่มขึ้นมาแล้วเด้พี่น้องอันเด้ หน้าหนาวมันก็ตายลงไปหน้าร้อนมันก็ขึ้นมาใหม่ สะระแหน่นี่สะระแหน่ดำแม่เอมม่าเรียกสะระแหน่ดำเพราะหยังเพราะว่า มันมันเป็นคล้ายๆมันหอมเลยไหมพี่น้องไม้มิ่นหรืออย่างนี้ล่ะ เข้าเจ้าให้มาน้องคนไทยให้มาไปเที่ยวคิดเซียงซุนอีกเมืองหนึ่งเข้าเจ้าให้มา มีดอีโต้นี่ก็เอามาจากเมืองไทยได้พี่น้องที่จริงจะได้ราคาแพงๆกว่าหนึ่งอยู่แต่เวลากลับเมืองไทยบอกคนมีเวลาไปซื้อก็เลยซื้อตลาดนัดไอ้อยู่บึงกาฬบ้านแม่เอ็มม่ามา ลกยากอยู่ได้พี่น้อง เมื่อยแหบๆพี่น้อง เฮ็ดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละเมื่อย เช้าเมื่อยก่อนชั่วโมงหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดตลอดได้เฮ็ดมั่งพักมั่งพอดีเอ็มม่าเลิกเรียนแล้ว อัน สิขึ้นไปข้างบน ไปถามว่าสิไปเล่นน้ำไผ่บ่สิกินข้าวกับหยังสิแม่ก่อนไปเล่นหรือสิบ่ไปสิแม่ขึ้นไปเบิ่งก่อนเด้อ บ้าน บ้านเล่นเอ็มม่านี่นะ ขึ้นไปเบิ่งเอ็มม่าก่อนสิลงมาเฮ็ดต่อ
Put the pot in a dark cupboard. Put soil and seeds in pot four. Put the pot in the window. Sånn.
ขึ้นไปแล้ว พอลูกเพิ่นสอนนั่นการบ้านกันอยู่แม่เอ็มม่าก็เลยซอยลูกบ่ได้เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> แต่ภาษานอดกันยังบ่เก่งนะพี่น้องก็เลยให้เขาสอนกันอย่างนั้นแม่เอ็มม่าก็เลยสิมาเฮ็ดต่อก่อนที่เฮ็ดก็เลยสิทายเบิ่งดอกไม้นะพี่น้องดอกไม้เกี่ยวกับวันโพสแก วันอีสเตอร์นะแม่กำลังสิขึ้นมาแล้วนี่เห็นบ่เริ่มตูมเริ่มสีดอกแล้ว แม่นเบิดแม่เอ็มม่าปลูกไว้ของยาเพิ่นปลูกไว้แม่เอ็มม่าก็เลยมาแบ่งมาแบ่งขยายนะแม่อืมงานปลูกอะไรถิ่มมุนถิ่มมั่งไว้ให้อันนี้ก็ดอกทิวลิปน้อยเด้พี่น้องเอ้ยโทษทีดอกอย่างเหรอ ดอกโอ้ยคิดภาพบ่ออกคิดซื้อบ่ออก อ่าตายหน้าหนาวหนาวฮ้อนก็เกิดขึ้นมาใหม่พุ่นเต็มหนึ่งมันสิขึ้นนะเห็นบ่พี่น้อง เต็มหนึ่งจะไปเหยียบนะแม่เอ็มม่าบ่ให้เวลาลูกหลานมาเล่นนะแม่เอ็มม่าบ่ให้เข้ามายุ่งกับอันบริเวณต้นดอกไม้แม่เอ็มม่าแล้วมันสิเหยียบยอดตาย ดอกเออดอกลิลลี่เมื่อกี้นี่เออ
Og så er det vårrengjøring i hagen. Må gjøres hvert år. Du ser her så mye søppel som det er. Og da må man rydde opp alt og kjøre vekk eller brenne det. Bruker vi å gjøre. Og da er det ikke jeg som gjør det, det er kona som gjør dette.
Ja vel.
Det er bare hun som gidder å gjøre det her.
Ikke du dette?
Nei, det her <laughs> bryr meg ikke meg. Det er helt sikkert. Men du ser her nå, det blir veldig fint å rydde. Fint med bed. Og blomster. Det begynner.
Hva heter den, husker jeg?
Ja. Så kommer påskeliljen oppi der, men det er for tidlig ennå.
Ja, det er litt, men ikke åpen ennå.
Nei.
Litt blomster.
Ja.
อันใดมันแห้ง เป็นต้นน้อยๆนะเนาะแม่เอมากะเผาใส่ตรงนี้แหละจ้ะ สว่าอันใดที่มันเปียกเป็นรากไม้เป็นอย่างก็สิไปทิ่มพุ่นแก่ปลาพุ่นเบิ่งนะที่เจ้าเบิ่งพี่น้องแม่เอมาจะเสียเงินซื้อเตาแบบเนี้ยทุกปีเลยเป็นอย่างจังเสียเงินทุกปีแมันบ่ <laughs> แม่มากก็จะเผาไฟแล้วมันก็ตกใส่อย่างซี่เลยนี่ตกใส่ละล้อนี่เห็นบ่ล้อนี่ขาดไปแล้วใหม่ไปแล้วเหลือล้อนี่โอ้กวดออกกันเด้อได้เอาก้อนหินมาวางนั่นหัวหัวขวนทุกปีเลยเป็นอย่างแม่เอม่าคือเฮ็ดจิตจิ้มหายไว้บ่ ว้า บ่ได้จิ้มหายเลยพี่น้อง เพราะว่าอย่างอันนี้มันราคามันก็ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วบัดนี้หันมันก็ลดราคาก็เหลือร้อยสี่สิบเก้าแล้วบัดนี้มันขาดสี่ล้อมันขาดไม่มากกับพันที่ถิ่มนี่ก็ใช้ได้อีกสองสามปีถูกไหมอืมถึงล้อมันจะเปื่อยจะอย่างกะยะ แต่นายเนาะ สิฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าเอ่อเพื่อเอ็มมาไปเล่นน้ำมูกลับมาแล้วกะเพื่อพี่เอสพี่ออยว่าอยากปิ้งย่างว่าซั่นมื้อนี้แม่แม่มื้อนี้ปิ้งย่างเฮ็ดบาร์บีคิวเด้อว่าซั่น ฟ้าวเฮ็ดสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวให้ลูก พักจากงานสวน พักจากงานสวนแล้วก็มาอัน ปิ้งย่างนะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวให้ลูกก่อน ที่เฮ็ดบาร์บีคิวมื้อนี้บาร์บีคิว หมูกับไก่เพราะว่าลูกชายคนใหญ่เพิ่นบ่กินไขมันกินอกไก่เนาะเพิ่นเล่นกล้ามอยู่นะแม่พี่น้อง ลูกชายคนใหญ่ก็เล่นเอาไก่ให้เพิ่น ที่ปิ้งข้าวโพดไปยังสั่นตัวน่ะ ผางแต่เช้าแล้วพันนี้ตากอยู่ <laughs> งานหลายๆ ไฟกล้าพี่น้องเอ้ยทานกล้า สุกไว้ขนาด ว่าจะไอ เสียบไม้อันย่างบาร์บีคิวสก่อนแล้วจะมาย่างพร้อมกันว่าที่เสียบอยู่ อันนี้เหลืองหอมแล้วเนื้อแกะเนี่ย นี่พี่น้อง อันนี้ให้แม่เอ็มม่า อันนี้ให้พี่เอ็ดลูกชายคนใหญ่ไก่อันนี้ให้คนสวยพี่อ๋อยผมกินหอมหอมใหญ่ อันนี้ให้คุณสาเพราะว่าบ่กินหัวหอมกับข้าวโพด <laughs> ที่รู้กันอันนี้เห็นแม่เอ็มม่าซื้อมามันลดราคาว่าสั่น จากสามสิบสามเหลืออันยี่สิบ เพราะว่าอย่างมันเป็นอันไส้กรอกไส้ชีสไปสั่นพี่น้องใส่ชีสแล้วก็ใส่บักพริกมันแม่เอ็มม่าก็สิ ย่างมันลดราคา คันบรุษกับบ่ซื้อหรอกว่า อยากมาเล่นกับแม่เพราะท่าน ก็เลยให้มาฝิงไฟ เอ็มม่า หนึ่งก็หมูมาแล้ว อืม หิมะละลายยังไม่หมด อืมของคุณสาสามไม้กินสองไม้สะก่อนไม้หนึ่งบ่ทันได้สุกอยู่
Det gjør jeg.
กินแกะจาเวบ่กิน คุณสาบ่กินแบ้ เอากินตัวหมู
Bæ, bæ, lille venn.
อืมแบ้แบ้ลืมแลมแลม ไว้ต่อได้แหละพี่น้องงานสวน ห้าหกโมงแล้ว มันยังอย่างนี้อยู่ มันเริ่มเย็นแล้วไม่แดดแต่ว่ามันยังเย็นอยู่ มันคนเยอะเลยสันนะสมบัติ เยอะละ
No.
กลัวอายกล้องพี่น้องแล้วก็เลยบ่ค่อยเว้า ปกติเราดอกเมียดีคืออย่างนั้นเราหักเมียเรา เมียสั่งภาพเปล่า เอาบ่ชินกินข้าวเมียเอากล้องมาส่องหน้าเนาะละวะ อืมแซ่บอยู่ แซ่บเพราะอย่างมันไม่ชีด มีสีมันเห็นให้เราอ้วนเนาะก็เลยแซ่บ ไก่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเหลืออีกสองไม้ ลูกกับบอเอามากินข้างนอกเลยพี่อ๋อยมานั่งข้างนอกแป๊บเดียวแม่หนาวมันไปนั่งในเฮือนเลยได้กินอิ่มแล้วก็หนีแหละ แม่ย่างให้กินนะลูกก็ได้เออ อะไรอุลิเวีย อุลิเวีย มันก็ตายแม่เอม่าเนี่ยไปตะหักบอฝนเกิด เฮาเอาหญ้าเอาหยังออกมามันก็งามตาขึ้นเนาะพี่น้องเห็นบ่ มันก็สะอาดตาขึ้นนะ อันนี้ก็สิปลูกอหย่างบ่ ดอกไม้นี่แหละ อันนี้ล้างแล้วเลยเด้อ ล้างแล้วตั้งแต่เมื่อวานนู่น อันนี้ว่าสิกำลังเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเลยน้ำบ่ไหลเนี่ยแท้ๆคุณสารเพิ่นนั่นถอดปลั๊กออกแล้ว <laughs> สิให้เรามาเสียบไม้โยใกล้หน้าฮ้อนแล้วมาเสียบไม้ แต่เสร็จเรียบร้อยก็เสร็จหลายอยู่จ้ะก็เฮ็ดคิดว่าอีก อีกมื้อสองมื้อนั่นแหละก็จังสิแล้วแล้วแต่ว่าเรื่องปลูกน่ะบ่แล้วง่ายเด้อน้ำสวนดอกไม้คิดว่ามื้อสองมื้อก็แล้วแต่เรื่องปลูกน่ะทั้งปีบ่แล้วง่าย ตอนเช้ามันก็บ่ทันได้บานได้จ้าดอกไม้นี่เห็นบ่ ตอนเช้าก็ยังไม่ได้บาน นั่นแหละจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เอม่าด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจ ให้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ถ้าว่าอหย่างผิดตกประการใดบ่ถูกใจผู้ใดก็ขออภัยด้วยจ้าเพราะว่าตัวจริงตัวตนจริงๆของแม่เอม่ากับประมาณนี้แหละจ้า <laughs> อยู่ใส่น้อยมาสิให้เบิ่งขี้อัน ขี้ไอ้กวางเห็นว่าพี่น้อง มันมากินหน้าหนาว หน้าหนาวมันมันมันบ่มีหญ้ากินไม่แต่หิมะมันก็เลยมาหากินเนี่ยกินดอกไม้บ้านแม่อาม่า แล้วมันก็มาหากินต้นไม้ มากินต้นไม้นี่แหละเนี่ย อยู่ใส่ละ กองหนึ่ง คนน่ะ เห็นบ่ ขี้ไอ้ กวางครอบครัวมันมาเนี่ยมันมาทางนี้เลยนี่ ทางนี้ นั่นแหละจ้าพ่อจะไม่แหละเนาะ ขอบคุณทุกปู่ทุกคนเลยล่ะอีกรอบหนึ่งแล้วจ้า สวัสดีจ้า บายบาย